ผู้ประพันธ์ มั่วกั่ว ชาติก่อนสวี่จิ้นฮวนได้แต่งงานกับชายคนรักวัยเยาว์ผู้เป็นถึงหัวหน้าวิศวกรที่ใครต่อใครต่างเคารพนับถือส่วนตัวนางนั้น คือคุณนายวิศวกรที่สตรีทั้งหลายต่างพากันอิจฉา ส่วนพี่สาวร่วมอุทรสวี่เฉิงฮวนได้วิวาห์กับนายทหารหนุ่มอนาคตไกล ผู้เป็นถึงบุตรชายคนเดียวของเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุด ในอำเภอทว่าสวรรค์กลับมิเป็นใจเพียงไม่ถึงเดือนหลังเข้าพิธีสมรส นางก็ต้องกลายเป็นแม่ม่ายที่อายุน้อยที่สุด ครั้นเมื่อหวนคืนมามีชีวิตใหม่อีกคราพี่สาวร่วมสายเลือดกลับแย่งชิงชายคนรักวัยเยาว์ซึ่งเป็นวิศวกรฝ่ายเทคนิคไป ส่วนตัวนางกลับต้องตกเป็นเครื่องสังเวยในการสลับคู่แต่งงาน สวี่จิ้นฮวนเพ่งมองบุรุษตรงหน้าร่างกายผ่ายผอมอ่อนแอลมหายใจรวยรินใกล้จะดับสูญทว่ากลับแฝงด้วยกลิ่นอายสูงส่งเกินธรรมดา ชะตาชีวิตของเขาคงจะสั้นนักใช่หรือไม่ สมญานามฮัวโต๋ผู้หวนจุติแห่งแผ่นดินหัวเซี่ยของนางในภพนี้หรือจะตั้งไว้ให้เป็นเพียงเครื่องประดับบารมี ภายใต้การรักษาด้วยสองมือเทวดาของนางเกาเฉิงบุรุษผู้ถูกลิขิตให้อายุสั้นกลับพลิกฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์